อยากได้สร้อยคอพร้อมจี้พระสวยๆ ด้วยงบไม่เกิน 1,500 บาทเท่านั้น จะได้จี้พระแบบไหนและสร้อยคอประมาณไหน เพื่อนๆ อยากรู้ไหมคะ อยากรู้มาดูกันเลยค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้พระราคาไม่เกิน 1,500 บาท จะเป็นสร้อยคอเงินชุบทองพร้อมกับจี้พระกรอบทองแท้ 90% ตัวสร้อยเป็นเงินแท้นะคะ เวลาใส่ไปนานๆ สีทองนะคะ ที่เคลือบด้านนอกก็อาจจะซีดกลายเป็นสีเงินนะคะ เพราะว่าตัวเรือนเป็นเงินแท้ ส่วนจี้พระเป็นกรอบทองแท้ 90% ไม่ลอกไม่ดำ อัดกันน้ำเรียบร้อยแล้วใส่อาบน้ำได้ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อชินราช แล้วก็องค์นี้เป็นพระนางกวักนะคะ แล้วก็จี้พญาครุฑพระแก้วมรกตนะคะ ใส่สวยๆเลย ความยาวของตัวสร้อยจะไม่เกิน 25 เซนหรือว่า 20 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวห่วงนะคะจะเป็นอิตาลีนะคะ จะเป็นห่วงแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เป็นตะขอนะคะ เหมือนกับสร้อยนะคะ จะเป็นห่วงอิตาลีแบบนี้นะคะ ก็สวยๆใส่แล้วสวยมากนะคะ ถ้าสนใจลายนี้นะคะ ก็ติดต่อทางไลน์ได้เลย เดี๋ยวมีอีก 2 ลายมาดูกันค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะจะเป็นอีกลายหนึ่งจะเป็นลายคล้ายๆกับสร้อย 18K เลยนะคะ ลายโซ่ตันแบบนี้สวยๆเลย ความยาวจะอยู่ประมาณ 22 เซนหรือว่า 17 นิ้วนะคะ ก็จะมีเป็นหลวงพ่อโสธร พระพิฆเนศจี้พญาครุฑหลวงปู่ทวด แล้วก็หลวงพ่อชินราชนะคะ ล้อมพลอยแบบนี้สวยๆเลย ราคาไม่เกิน 1,500 บาท ถ้าสนใจลายนี้ก็ทักไลน์ได้เลยค่ะ ลายสุดท้ายนะคะจะเป็นลายโซ่กล่องตันสวยๆแบบนี้เลย เหมือนสร้อยทอง 965 เลยนะคะ สวยๆใส่ก็จะเงาวิ้งวิ้งเลยนะคะ ก็จะมีเป็นพระหลวงพ่อชินราช หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดองค์สามเหลี่ยม แล้วก็หลวงปู่ทวดองค์เนื้อดำนะคะ แล้วก็พระรอดนะคะ ใส่สวยๆอย่างนี้แบบนี้ราคาไม่เกิน 1,500 บาทที่สำคัญ เปิดออมได้นะคะ เปิดออม 200 บาทขึ้นไปได้เลย ถ้าออมครบแล้วก็รับลายสวยๆนะคะ ต้องการพระองค์ไหนสร้อยลายไหนนะคะ ทักหามนทางไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ